มนัส บุญจำนงค์เคลื่อนไหวถึงสมรักษ์ คำสิงห์ปมสาว สิบเจ็ด ชี้เหรียญมีสองด้าน จากกรณีสมรักษ์ คำสิงห์อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกเจ้าของฉายาไม่ได้โม้ที่โดนสาว สิบเจ็ด ขึ้นโรงพักแจ้งความก่อนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหากระทำอนาจาร หลังไปเที่ยวที่ผับแห่งหนึ่งในตัวเมืองขอนแก่นซึ่งต่อมานายสมรักออกมาปฏิเสธผ่านสื่อมวลชนตรงๆว่าไม่มีการข่มขืนไม่มีการฉุดไป เป็นการตามกันไปหลังจากเที่ยวเสร็จแต่พอทราบอายุน้องว่า สิบเจ็ด ปีหลังจากกำลังจะมีอะไรกัน ก็หยุดและขอนอนทันทีและยืนยันว่าไม่มีการสอดใส่แต่มีสารคัดหลั่ง ล่าสุดมนัส บุญจำนงค์นักมวยสากลสมัครเล่นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกจากการแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อน สองพันสี่ รุ่นน้องในวงการมวยออกมาโพสต์ระบุข้อความว่าพี่คือพี่ชายผม ผมอยู่กับพี่มาตั้งแต่เด็กผมรู้นิสัยพี่ดีครับผมเป็นกำลังใจให้พี่ครับอันไหนผิดพี่ก็ยอมรับผิด ก็ว่าตามกฎหมายครับแต่อันไหนไม่ผิดก็สู้ครับพี่คนเราเหรียญมันมีสองด้านค่อยๆดูนะครับ ผมว่าเรื่องนี้มีอะไรแปลกๆครับใครมองอย่างนั้นผมไม่สนเพราะคนนี้เปรียบเหมือนพี่ชายผมครับ โดยทางมนัสยังกล่าวอีกว่านิสัยของพี่บาสทุกคนจะรู้ว่าพี่บาสเป็นคนมีน้ำใจเพื่อนฝูงพี่น้องเดือดร้อนพี่บาสช่วยเหลือตลอด ครั้งนี้ถ้าพี่บาสผิดก็ให้สู้ไปตามกฎหมาย แต่ถ้าไม่ผิดก็ให้พี่บาสสู้เต็มที่เพื่อกู้ศักดิ์ศรีคืนกลับมา